สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง จะพามาทำไข่ตุ๋นหอมแดงนะคะ เป็นไข่ตุ๋นโบราณนะคะพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้คนสิตุ๋นหอมแดงบ่ค่อยมีแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เคล็ดลับนะคะ หลักๆที่ยาวจะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง วิธีการตุ๋นให้ไข่หน้าเนียนแล้วก็ไม่คาวนะคะ บางคนเฮ็ดไข่ก็สิคาวนะคะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีของยาว สูตรของยาวค่ะ เทคนิคในการนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไข่ไก่ไปสามฟองนะคะ ตอกให้เห็นเลยค่ะ เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น เบิดยามนั้นค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลานะคะ ไข่สามฟองนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนโต๊ะ พูนๆ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ตามด้วยชูรสนะคะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าใส่เพิ่มความนัวแหน่นิดนึงค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตีให้ไข่แตกค่ะนะคะ นี่ค่ะ อย่าตีแฮงค่ะพี่น้อง อย่าตีคือเฮาเฮ็ดไข่เจียวบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะทำให้ไข่ฟูนะคะ ไข่ฟู ไข่คือเฮาตีไข่เจียวซั่นนะคะพี่น้องนะคะ อันนี้เฮาคนพอให้ไข่มันแตกนะคะ คนให้ไม่ให้มีไข่ขาวไข่แดงแยกตัวนะคะพี่น้องนะคะ จะสิคนให้เข้ากันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยาวก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ยาวหาน้ำก่อนพี่น้อง ไข่สามฟองเนี่ย น้ำยาวกะเอาเด้อค่ะพี่น้อง ต่อถ้วยเด้อค่ะ ยาวสิบ่ได้ตวงให้เบิ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นี่ค่ะ ยาวก็จะใส่ขึ้นมา ประมาณนี้ เกือบเต็มถ้วยนะคะ ถ้าเฮาต้องการไข่ที่แบบว่าแข็งๆแน่ค่ะ บ่ต้องใส่น้ำหลายคือเยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ลดปริมาณน้ำลงค่ะนะคะ แต่ว่าของเยานี่ต้องการให้ไข่มันนุ่มเนียน แล้วก็บ่แข็งกระด้างนะคะพี่น้อง เยาเลยใส่หลาย เพื่อที่ให้คนแก่คนชรากินได้ค่ะ หลังจากนั้นใส่หอมแดงค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอมใส่ลงไป ต้นหอมนี่ใส่เพิ่มสีสันให้สวยงามเวลานึ่งแล้วนะคะ หรือใครจะแนบด้วยไข่หมูสับก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ หมูสับนี่แนะนำให้ใส่ตอนไข่เราจะสุกนะคะ ผัดผัดกับกระเทียมแล้วเอามาใส่แบบนั้นก็จะแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ แต่ของเยานี่จะเป็นไข่ตุ๋นหอมแดงโดยตรงค่ะนะคะ ไปค่ะ ที่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งเทคนิคการนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เคล็ดลับค่ะพี่น้อง บ่ให้ไข่คาวนะคะ น้ำต้องเดือดค่ะพี่น้อง เดือดผ่านแบบนี้ในหม้อเลยค่ะพี่น้อง อย่าสิยกให้เบิ่งก็ฮ้อนนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเรียบร้อยค่ะ ให้หรี่ไฟกลางค่ะพี่น้องนะคะ ให้ไฟกลางลงค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป นะคะ เทคนิคหลักๆ ก็คือน้ำต้องเดือดค่ะ พี่น้องบางคนสิใส่ตั้งแต่น้ำบ่ทันได้เดือดแล้วใส่ไข่ลงไป เพื่อให้มันค่อยๆ สุกนะคะ แต่แบบนั้นไข่คาวค่ะพี่น้องนะคะ ลองเทคนิคของเยาดูค่ะ ให้น้ำเดือดจัดๆ แล้วก็หรี่ไฟลง เอาไข่วาง และหลังจากนั้นเปิดไฟกลางค่ะนะคะ ไฟกลาง หากเปิดไฟแฮงบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ มันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยหน้าแตกแล้วก็ฟู คือเฮาเร่งไฟแฮงไข่เฮาก็ฟูนะคะ พี่น้อง บ่งามบ่น่าเบิ่งนะคะ ให้เป็นไฟกลางนะคะ พี่น้อง เทคนิคแค่นี้ละค่ะ รับรองว่าเฮ็ดไข่ตุ๋นออกมาหน้าสิเนียนงามนะคะ พี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาตุ๋นได้ประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาทีนี่ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาจะเปิดให้เบิ่งค่ะ โดยที่ใช้ไฟกลางแล้วก็น้ำแรงๆ นะคะ พี่น้อง ตอนแรกนะคะ ไข่เฮาสิเนียนค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเยาตุ๋นไข่มาได้ประมาณ 15 นาทีนะคะ สังเกตดูค่ะ หน้าไข่ของเยาจะเนียนสวยน่ากินมากค่ะ และจะมีความหอมของหอมแดงนะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นธรรมชาติเลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะกลิ่นต้นหอม สำหรับผู้ใดบ่มักกลิ่นของต้นหอมและหอมแดงนะคะ เปลี่ยนเป็นหมูสับหรือว่าเห็ดหอมหรือว่าอย่างอื่นได้เบิดค่ะ ที่เฮามักใส่ลงไปค่ะนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ผู้ใดมักแบบนุ่มๆ นะคะ ส่ำนี้ก็พอค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเยานี่เอาอีกจักประมาณ 10 นาทีค่ะพี่น้อง ก็ประมาณ 20 นาทีรวมทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขย่าดูค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ามันสินิ่มๆ อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ต้องการให้มันแข็งกว่านี้นะคะ พี่น้อง ให้มันแข็งตัวเซ็ตตัวกว่านี้ก็นึ่งอีกสัก 10 นาทีนะคะ ก็เป็นประมาณ 25 นาทีนะคะ แต่ส่ำนี้ก็กินได้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละคือเคล็ดลับง่ายๆ นะคะ ในการนึ่งไข่ หลังจากนั้นค่ะ พอแต่เฮาอันนี้แล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวถ้าใครชอบ แล้วก็พริกไทย ส่ำนี้เอาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยานึ่งต่ออีกจัก 10 นาทีค่ะพี่น้อง จะยกเสิร์ฟออกจากลังถึงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ ใหม่ๆ เลยค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ ไข่ตุ๋นหอมแดงค่ะ กำลังร้อนๆ ค่ะ นุ่มๆ ค่ะพี่น้อง หอมแซ่บนะคะ เยาเฮ็ดไข่สามฟองกับน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะก็กำลังพอดีนะคะ ส่วนน้ำพี่น้องให้กะเอาค่ะ มักแข็งมักนุ่มนะคะ ของเยาจะมักชอบนุ่มๆ แน่ค่ะ ก็เลยใส่น้ำหลายแน่นะคะ พี่น้องนะคะ สูตรนี้รับรองบ่มีคาวนะคะ พี่น้อง ขอเน้นอีกอย่างหนึ่งว่าตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วหรี่ไฟลงค่ะ เอาไข่ลงไปวาง แล้วก็เปิดไฟกลาง ส่ำนี้เฮาสิได้ไข่ตุ๋นที่บ่คาวเลยค่ะนะคะ ผู้ใดมัก เขาเอิ้นหยัง กระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้อง วางลงไปแล้วก็โรยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินนะคะ เพิ่นกินแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไข่ตุ๋นหอมแดงหอมๆ ยั่วๆ จ้า